ขณะที่เราค้นหาสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จัก เรากำลังมองหาบางอย่างซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเรา มันซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นผิวน้ำ เรื่องราวที่น่าสนใจที่เขียนขึ้นโดยธรรมชาติ ถูกค้นพบโดยมนุษย์ เรื่องราวที่ไม่ซ้ำกันถูกซ่อนอยู่ในส่วนลึก โลกใต้น้ำ สิงโตทะเลเป็นสัตว์ที่ชอบเข้าสังคมเป็นอย่างมาก พวกมันอาศัยและออกล่าร่วมกันเป็นกลุ่มขนาดใหญ่นับพันตัว พวกมันชื่นชอบที่จะพักผ่อนบนพื้นดิน และมักจะอยู่รวมตัวกันบนก้อนหิน ในส่วนของการล่าและการเล่นสนุกมันจะเกิดขึ้นที่ใต้น้ำพวกมันทั้งซุกซนและขี้สงสัยเป็นอย่างมาก การใช้ชีวิตที่แอคทีฟเช่นนี้จำเป็นต้องใช้แคลอรี่จำนวนมาก นั่นคือเหตุผลของความหิวกระหายของพวกมัน สิงโตทะเลที่โตเต็มวัยอาจหนักถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และกินอาหารได้มากถึง สามสิบ กิโลต่อวัน เพื่อการค้นหาอาหาร บ่อยครั้งที่พวกมันต้องเลาะไปตามพื้นทะเล ค่อยๆเสาะหาพวกกุ้งและปลาหมึกตามรอยแตกอย่างระมัดระวัง เราลองมาดูที่ดวงตากลมโตน่ารักของมัน สิงโตทะเลขึ้นชื่อในเรื่องของการมีสายตาที่ดีมาก ซึ่งช่วยให้พวกมันหาเหยื่อได้ง่าย และสามารถเคลื่อนที่ใต้น้ำได้อย่างอิสระ ในขณะที่ตามเส้นทางของเจ้าสิงโตทะเลไปนั้น เราก็ได้ไปถึงอย่างสถานที่หนึ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในอาณาจักรใต้น้ำ ตั้งอยู่ใกล้กับชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย ลึกลงไปจากผิวน้ำเพียงไม่กี่เมตร เราได้พบกับป่าอันน่าอัศจรรย์ที่ประกอบไปด้วยสาหร่ายทะเลเป็นจำนวนมาก ป่าแห่งนี้เลียนแบบโครงสร้างของป่าฝนเขตร้อน มีหลากหลายสายพันธุ์รวมกันอยู่ในบริเวณนี้ ทั้งด้านล่าง ตรงกลาง และชั้นบนสุด ถ้าเรามองเข้าไปใกล้ๆจะเห็นว่าสาหร่ายทะเลนั้นมีความคล้ายคลึงกันบางอย่างกับต้นพืช อย่างเช่นใบ ลำต้นและกิ่งก้าน ป่าใต้น้ำที่มีความหนาแน่นสูง ซึ่งเพิ่มจำนวนขึ้นด้วยแสงที่ส่องผ่าน ช่างเป็นภาพที่น่าประทับใจ เช่นเดียวกับป่าทั่วไป ป่าใต้น้ำแห่งนี้ได้กลายเป็นที่พักพิงแก่สิ่งมีชีวิตจำนวนมาก ตั้งแต่พวกสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังและปลา พวกสัตว์เลื้อยคลาน ไปจนถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อย่างพวกสิงโตทะเลที่โดดเด่น พฤติกรรมที่ผ่อนคลายและความอยากรู้อยากเห็นที่สิงโตทะเลแสดงออกมานั้น ต่างไปจากสัตว์ชนิดอื่นๆที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรใต้น้ำ ต้องใช้ความพยายามอดทนและมุ่งมั่น ในการค้นหาสัตว์ชนิดอื่นๆที่อาศัยอยู่ในเขตน้ำลึก อย่างไรก็ตามหากเรารู้จักลักษณะนิสัยและสถานที่โปรดของพวกมัน ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการค้นหา ซึ่งสามารถใช้ได้กับกรณีของเจ้าปลากระเบนแมนต้ามหาสมุทรหรือปลากระเบนราหูมหาสมุทร สิ่งมีชีวิตเหล่านี้คือนักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่ พวกมันท่องเที่ยวข้ามผ่านทะเลอันกว้างใหญ่ เรามักจะพบกับพวกมันได้ในน่านน้ำเปิดที่ห่างไกลเกินกว่าที่นักประดาน้ำจะเข้าถึงได้ มีเพียงไม่กี่แห่งในโลกที่เราสามารถมั่นใจได้ว่าจะหาพวกมันพบ หนึ่งในนั้นคือเกาะซานเบเนดิกโต นอกชายฝั่งประเทศเม็กซิโก เกาะภูเขาไฟขนาดเล็กแห่งนี้ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก พื้นผิวของมันถูกทำลายโดยการปะทุของภูเขาไฟ เมื่อดำน้ำลงไปในบริเวณนี้ เราก็มั่นใจได้ว่าจะต้องเจอพวกมัน กระเบนแมนต้ามหาสมุทรรักการว่ายน้ำอยู่ด้านบนของฟองอากาศที่ออกมาจากถังของนักประดาน้ำ พวกมันส่วนใหญ่ถือว่านี่คือการนวดอย่างหนึ่ง ความชื่นชอบประหลาดนี้ทำให้พวกเรามีโอกาสได้เพลิดเพลินไปกับสิ่งมีชีวิตที่แสนงดงามเหล่านี้ได้ แม้ว่าพวกมันจะสามารถยืดออกยาวได้ถึงเจ็ดเมตรและมีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งตัน แต่พวกมันก็เคลื่อนไหวไปมาได้อย่างน่าทึ่ง พวกมันไม่มีครีบที่หางหรือที่หลัง มีหางที่สั้นและไม่มีหนามพิษ เช่นเดียวกับลักษณะของปลากระเบนส่วนใหญ่ เจ้าพวกตัวเล็กเหล่านี้คือสัตว์ที่คอยอาศัยอยู่ร่วมกันกับปลากระเบน โดยจะช่วยกันทำความสะอาดผิวที่เต็มไปด้วยปรสิตเป็นการตอบแทน จุดเด่นที่สุดของเจ้ากระเบนแมนต้าก็คือกลีบหัวส่วนหน้าที่มีไว้เพื่อการดักจับแพลงก์ตอน วิธีที่พวกมันกรองเอาแพลงก์ตอนเข้าไปนั้นเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ พวกมันจะเปิดปากให้กว้างที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จากนั้นก็หมุนตัวราวกับเป็นนักบินรบ ในบางครั้งแมนตราก็กินปลาขนาดเล็ก แต่โดยทั่วไปแล้วพวกมันจะกินแพลงก์ตอนเป็นอาหารหลัก ในการค้นหาฉลามบาสกิง เรามุ่งหน้าไปยังชายฝั่งที่ห่างไกลของสกอตแลนด์ พวกมันเคยมีอยู่เป็นจำนวนมากกว่านี้ แต่เนื่องจากธรรมชาติที่อ่อนโยนและการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าของพวกมัน จึงทำให้ถูกจับโดยชาวประมงท้องถิ่นได้อย่างง่ายๆ และทำให้จำนวนพวกมันลดลงไปอย่างมาก ปัจจุบันนี้เจ้าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้อยู่ภายใต้การคุ้มครองโดยสมบูรณ์แล้ว แม้ว่าพวกมันจะสามารถดำน้ำลึกได้ถึง เก้าร้อย เมตร ในการค้นหาแพลงก์ตอน แต่พวกมันก็ชอบที่จะว่ายอยู่ใกล้กับพื้นผิวน้ำและอาบแสงอาทิตย์ นั่นคือที่มาของชื่อฉลามอาบแดด อีกครั้งที่เราต้องขอบคุณความชื่นชอบประหลาดที่ทำให้เราสามารถมองเห็นพวกมันได้จากทางอากาศ ฉลาม basking เป็น filter feeder หรือพวกที่กินอาหารแบบการกรองผ่าน เช่นเดียวกับกระเบนแมนต้านี้ครอบคลุมระยะทางไกลมาก ถึงแม้ว่าสาเหตุของการเดินทางเหล่านี้จะยังคงเป็นเรื่องลึกลับ และเราก็ยังไม่รู้ถึงอายุขัยที่แน่นอนของพวกมัน นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่า พวกมันน่าจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เมื่อไม่นานมานี้มีการค้นพบว่า ฉลามวาฬอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ ซึ่งมีจำนวนหลายร้อยตัว โดยก่อนหน้านั้นพวกเราเคยเชื่อกันว่า พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ตามลำพัง การได้พบกับเหล่ายักษ์ใต้น้ำนั้นเป็นประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ แต่ในความลึกนี้ยังคงมีสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าอาศัยอยู่ เพื่อให้พบกับพวกมัน เรามุ่งหน้าไปยังสาธารณรัฐโดมินิกัน วาฬเป็นคำที่ถูกใช้โดยทั่วไปสำหรับกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทร เราแยกความแตกต่างระหว่างพวกมันได้บนพื้นฐานของวิธีที่พวกมันกินอาหาร กลุ่มที่มีฟันอย่างเช่นโลมา วาฬเพชฌฆาตและวาฬหัวทุย ถือเป็นนักล่าวาฬหลังค่อมยังมีวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนใคร พวกมันจะกินอาหารเฉพาะในฤดูร้อน โดยจะใช้เวลาอยู่ในน่านน้ำขั้วโลก เนิดลูกๆของมัน มันง่ายมากที่จะหาตัวพวกมันในช่วงเวลานี้ จากผลของงานวิจัยพบว่า วาฬหลังค่อมตัวเมียจะมีความผูกพันกับลูกๆของมันเป็นอย่างมาก มันอยู่ใต้น้ำนานเกินไป แม่ผลักเจ้าตัวเล็กไปที่ผิวน้ำและหยุดมันไม่ให้ตกลงไปข้างล่างเนื่องจากความเหนื่อยล้า การพ่นไอน้ำ ไอน้ำขนาดใหญ่นั้นเป็นของแม่วาฬ ส่วนอันเล็กๆนั้นเป็นของลูกของมัน ซึ่งบ่งบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ยังคงอยู่ภายใต้การควบ ความสามารถนั้น เรามุ่งหน้าไปยังน่านน้ำในขั้วโลกเหนือ วาฬหลังค่อมหลายตัวจะทำงานร่วมกัน โดยล้อมรอบฝูงปลาเฮอริงเอาไว้ จากนั้นพวกมันก็จะเริ่มทำให้เหยื่อหลงด้วยการกระโดดขึ้นเหนือน้ำและตบครีบหางของพวกมันบนพื้นผิว หลังจากนั้นไม่นานพวกมันก็จะโจมตีจากทางด้านล่างและด้านข้าง ฝูงปลาหมดหนทางในการเอาตัวรอด วิธีการล่าในแบบที่สองนี้เป็นการแสดงอันน่าทึ่งที่ถูกเรียกว่าเทคนิค Bubble Net วาฬหลังค่อมจะล้อมรอบฝูงปลาเป็นวงกลม มันจะปล่อยอากาศผ่านรูที่หลังของมัน ฝูงปลาจะเกิดความสับสนและเคลื่อนที่เข้าไปรวมกลุ่มกันอย่างหนาแน่น ด้วยวิธีนี้ทำให้วาฬหนึ่งตัวสามารถเขมือบปลานับร้อยๆตัวในคราวเดียว ต้องขอบคุณการพัฒนาขั้นสูงที่ทำให้พวกโลมาสามารถหลีกหนีจากการเป็นผู้ถูกล่าและก็เป็นผู้ล่าได้ด้วยในเวลาเดียวกัน ความสามารถที่ลึกลับเหล่านี้สามารถสังเกตเห็นได้ชัดเจนนอกชายฝั่งแอฟริกาใต้ ที่ซึ่งโลมาล่าปลาซาดีน เป็นไปตามคำกล่าวที่ว่ามันคือสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในโลก พวกมันดำเนินการอย่างมีแบบแผนและมีการประสานงานที่ยอดเยี่ยม เมื่อพวกมันเจอกับฝูงเหยื่อ มันจะแยกฝูงนั้นออกเป็นกลุ่มเล็กๆ จากนั้นก็จะเริ่มเคลื่อนที่เร็วขึ้น ทำให้ปลาซาดีนสับสนและว่ายเข้าไปรวมกลุ่มกันหนาแน่นมากขึ้น ไม่นานนัก นักล่าตัวอื่นๆก็เข้าร่วมวงด้วย เป็นเรื่องที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ก่อนที่ฝูงปลาซาดีนจะต้องสูญเสียให้กับการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมนี้ และเมื่องานเลี้ยงฉลองที่น่าตื่นเต้นสิ้นสุดลง ผู้อาศัยใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดบนดาวเคราะห์ได้มุ่งหน้าไปตามทางของตนเอง แล้วพวกมันจะกลับมาที่นี่อีกครั้งในปีหน้า เพื่อเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับวัฏจักรแห่งชีวิต